ช่อง แปด ดันชมพูอทิตาขึ้นแท่นนางเอก ประกบอั๋น อัครพรรฒในละครโรแมนติกดราม่าหนี้รักเกียรติยศ เริ่ม สิบหก มิถุนายนนี้ ได้เวลาจัดเต็มเก็บทุกอารมณ์ความเจ็บสำหรับละครหนี้รักเกียรติยศ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ในเครือ อาร์ เอส Group ละครแนวโรแมนติกดราม่าเข้มข้น ผลงานละครเรื่องแรกของนางเอกป้ายแดง ชมพูอทิตาพยัคฆ์พร้อมถอดเขี้ยวเล็บนางร้ายที่ด้อมหลายคนรอคอย มาพิสูจน์บทบาทดราม่าร้อนแรง ประกบกับพระเอกสายละครดราม่าอั๋น อัครพรรฒ บุนนาค การันตีเคมีใหม่ที่น่าจับตา อีกทั้งยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง อาทิ อาร์มสุกวินแก้วพิกุล ตังเมเมธาวีธีรลีกุล สันต้าสัสรส สุวัฒนาพร ชานนทร์ทิพกนก แม่อีทดวงใจหทัยการ เดือนไปรมารัชตะ เวนฟอร์โคเนอร์ กำกับการแสดงโดยภูมิพัฒน์สังวานวรกุล บทประพันธ์โดยบุษบาบัน บทโทรทัศน์โดยวนาทิต เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส เวลา สิบแปด นาฬิกา ทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด สามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทาง แอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่าย โดยเป็นเรื่องราวของนิราออน ชมพูอทิตา กำลังจะโดนยึดบ้านและไร่ที่เป็นมรดกตกทอด เพราะสรัน พี่ชายติดการพนัน เธอจึงตัดสินใจแต่งงานกับอภิชาติ ลูกชายคนเล็กของเนื้อบุญ เดือนไปรมา หลานของปรุงฉัตรอีดดวงใจ แต่แล้วอภิชาติถูกยิงตาย ปรุงฉัตรจึงให้นิราออนแต่งกับเอกภพ อั๋นอัครพรรฒ บุนนาคแทน เพราะเธอเชื่อดวงว่าสามีจะมาเกิดกับผู้หญิงที่เกิดปีเถาะในปีมะโรงที่จะมาถึงนี้ เรื่องราววุ่นวายจึงเริ่มต้นขึ้น เพราะเอกภพมีคนรักอยู่แล้วคือ มีนา ลูกสาวกำนันเรือง เวนฟอร์โคเนอร์ และเนื้อบุญก็รังเกียจนิราออน คิดว่าเป็นตัวซวยทำให้ลูกชายคนเล็กตาย แล้วท้ายที่สุดความวุ่นวายนี้จะมีบทสรุปอย่างไร ติดตามได้ในละครหนี้รักเกียรติยศ